ดีค่ะ นานาสารพันกับละจัง มาดูน้อง กินนมกันนะคะ นี่ดู อันนี้เป็นนม แพะค่ะ พอดี คนรู้จักกันค่ะที่ เสมียน โรงโฟมเขาซื้อมาฝาก นมแพะ2กระป๋อง พร้อมดื่ม ดู โอ้ย หิวมากหิวมากเลยหิวมากเลย ดูดิตีนเขี่ยนกเล็กนกเล็กน้อย
อืม
ตีนแดงๆเลือกถลายไป
เอา
อิ่มยังอะครับ ระวังมันตกนะ ไอ้มันน้อยโอ้ ยังกับวัวเนาะไม่เหมือนหมาเนาะมีปากแดงๆ
ดูดมือกู
ดูดนิ้วอีก ดูดนิ้วมันเป็นผิวหนังไงพี่
อืม
มันก็เหมือนกับ <laughs> เห็นไหม มันตะเกียนะมันไม่ยอมกินนมนี่เลยมันจะดูดนิ้วแล้วอย่างเดียวเลย จะดูดแต่นิ้วแม่แล้วนี่เห็นไหม
อืม
กินเข้าไปลูกกินให้อิ่มๆจะได้นอนหลับ โตเร็วๆโอ้ย2 วันเอง ดูดีๆงงแงงงแงงงแงโอ้ยตัวสั่นดูนอนกิน เอาผ้ามาให้มันนอนไหมพ่อ
อ๋อ นี่ฮะ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้เป็นน่าสงสาร ไม่หลับตา ตาก็ยังไม่ลืม ในวันที่2เองอะเนาะยังไม่เต็ม2 วันเลยซ้ำ
อืม
โอ้ยแม่พ่อระวังมันตก นำโชคกินดีๆสิลูก
อิ่มแล้วท้องดำแล้ว
ท้องหลามเหรออิ่มแล้วเหรอ ทำอะไรอ่ะ
เป็นอมมือ
อม <laughs> จะดูดนิ้วพ่อเนี่ยเห็นไหมแม่จวบจวบเลยแน่ ดูดนิ้วไม่มีอะไรเลยดูดนิ้วเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆดูดนิ้ว
อืม อืม
โอ้โหเลียดูดโอ้ย มัน
อืม
สัมผัสมันไม่เหมือนกันกับจุกนมเนาะ อันนี้ก็คือเหมือนผิวหนังอะนะ ความรู้สึกว่ามันต้องเป็นผิวหนังสิ ถึงจะเรียกว่านมเนี่ยเนาะ อันนั้นมันอะไรไม่รู้อย่างเงี้ยนะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวนะแม่ดูก่อนเนาะ
อืม
ไหนเอาให้ชัด
อืม
อิ่มยังอ่ะเนี่ยฮะหน้าเหมือนวัวว่ะ
อืม ยัง
หน้าเหมือนวัวเลยอ่ะปากสีชมพูอ่ะ ย กินไปอีกไปลูกกินไปอีก กินยังไม่หมดเลย
อืม
กินเยอะๆ พรุ่งนี้ก็ต้องเช็ด ตัวให้ขับถ่ายให้เพื่อให้มันเป็นปกติ บอกว่าประมาณ 15-21 วันอะที่ต้องเช็ดให้เขาอะ เพื่อให้ระบบขับถ่ายเขาเข้าที่ก่อนอะ เขายังควบคุมระบบขับถ่ายไม่ได้ ไม่รู้ว่ากินไปกี่รอบแล้วเนาะร้องเมื่อไหร่ก็ให้กินเมื่อนั้น นมอ่ะ แต่นี้ก็จะให้แต่นมแพะละเขาบอกว่ามันจะช่วยให้ระบบ มันย่อยง่ายมั้ง ช่วยให้ระบบของร่างกาย ดีกว่านมวัว เพราะว่า
ท้องจะไม่ผูกอะ
ท้องจะไม่ผูกเพราะว่า อย่างคนก็เหมือนกันบางทีบางคนก็แพ้นมวัวเนาะ เขาก็ให้กินนมแพะ นมแพะเขาบอกว่าเหมือนจะมี สารอาหารใกล้เคียงกับนมคนมากกว่าเนาะ กินเยอะๆกินเยอะๆกินเยอะๆเลยลูก ดูดเข้าไป ดูดเข้าไปเลยนะ ตรงจมูกเขาเป็นดำๆหน่อยนึงนะพ่อ ไม่ใช่โตขึ้นเป็นสีดำไปเลยนะ ก็ไม่รู้อีกแหละตอนนี้มันยังเล็กอยู่ ขนบางตัวยังขนยังเปลี่ยนสีเลยเนาะ สีดำๆร่วงหมดเหลือแต่สีน้ำตาลเนี่ย จมูกก็แดงปากก็แดงขาก็แดงเท้าก็แดง
ลูกไปด่างบ่
อุ๊ย ไอ้ด่างอ่ะสีดำมันเยอะไป อันนี้สีขาวเยอะกว่า กินดีอยู่กับพ่อกินดี อยู่กับนักกินแป๊บแป๊บ เริ่มจะหลับแล้วมั้งเนี่ย
หลับ
เริ่มเบาๆจาก ช้าสปีดไม่ค่อยอยู่ทบจ้วบไปเงียบละ หลับคานม นั่นแหละเขาชอบอยู่แบบ อบอุ่นนะพ่ออยู่ในอุ้งมืออย่างเงี้ย แต้มมาดูน้องเหรอลูกฮะแต้ม แต้มดูน้องเหรอครับ น้องกินนม
หลับไปแล้ว
อ๋อหลับไปแล้วด้วย
นี่
โอ้หลับไปแล้ว งั้นก็
ยัง
ราตรีสวัสดิ์กันนะตอนนี้ดีกว่าไหม
ยังดุบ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 อยู่
งั้นฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ
อืม อืม
สวัสดีครับผม